เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว
ไม่ใช่เคมีต้นทุนต่ำแต่รายได้ดี แล้วก็3 วันเนี่ยรู้ผลโอ้เขียบปัด3 วันก็จับแล้ว สมบูรณ์ต้นใหญ่ใบใหญ่แต่กอดีมันเต็มรวงดีอะเก็บเมื่อวานแล้วก็ปลงไปแล้วอะมันได้ตันอะ ฉีดข้าว20 วันฉีดแล้วไป50 วันฉีดแล้วก็70 วันฉีด3 ครั้งเนี่ย2 ตัวเอาไอ้นี่ผสมก่อนแล้วไอ้นนก็ยาวขวดแล้วก็ผสมกันแล้วก็3 วันเนี่ยรู้ผลโอ้เขียบปัด งวดนี้ฉีดเพียวเนี่ยใบแดงที่จะไม่เห็นเลยไหมนะไม่ใช้เพียวตรงที่ผ่านมาตะกี้เนี่ยเห็นไหมของเขาแดงหมด เพราะมันไม่ค่อยเป็นอันตรายต่อร่างกายเราถ้าเคมีมันก็อันตรายเยอะฉีดเพียวเนี่ยมันก็ไม่มีสารตกค้าง ขอให้มันมีประสิทธิภาพไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไม่ต้องว่าจะให้ดีอีกหรือจะไงถ้าอยู่ในสภาพนี้นะมันถือว่าดีนี่ที่ใช้คุณภาพ มันต้องลองทีแรกเอามาลองมันก็ใช้ได้พวกที่ผ่านมาดูมาเห็นเนี่ยคือไม่ได้ใช้อะไรหรอกก็ใช้เพียวมันไม่แพงอย่างที่คิดหรอกถ้าเราก็ลองถามดูแล้วก็ลองโทรไปทางทีวีอ่ะลองใช้ดูเนี่ยมันลดต้นทุน แล้วก็ผลผลิตก็ได้เท่ากับที่เราใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนเยอะๆลดต้นทุนไปเยอะ